สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยชีจะมาเปิดกรุรองเท้าผ้าใบกันค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเปิดกรุรองเท้าทั่วไปกันไปแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นตรงหน้านี้เนี่ยมีทั้งหมด 21 คู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบทั้งหมด 18 คู่นะคะ แล้วก็อีก 3 คู่เนี่ยเป็นรองเท้าทั่วไปที่ชียังไม่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วนะ ก็เลยขอมารวมในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าส่วนมากรองเท้าผ้าใบที่ชีมีเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งชีมองว่ารองเท้าผ้าใบสีขาวเนี่ยเป็นรองเท้าที่เราสามารถใช้ได้บ่อยนะคะ แล้วก็เข้ากับหลาย ๆ ชุดด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยขอเปิดแบบนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวชีจะเจาะให้ดูแต่ละคู่ชัดๆเลยนะคะ ว่ามีคู่ไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่คู่แรกนับจากฝั่งนี้เป็นต้นไปนะคู่แรกอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของ Ash นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นรองเท้าเหมือนจะเป็นรองเท้าผ้าใบที่ไม่มีเชือกผูกข้างหน้านะคะ มันจะเป็นแบบที่มันมีวิงวิงตรงเนี้ยแล้วคู่นี้เนี่ยชีใส่ตอนไปทริปที่เกาหลีนะใส่เดินได้สบายแล้วก็เข้ากับหลายๆชุดด้วยนะคะ โอเคต่อไปมาดูรองเท้าคู่ที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นของ Zara นะคะ จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว ซึ่งอันนี้เนี่ยชีก็ซื้อมาตอนลดราคาเหมือนกันตกแล้วประมาณ 1,500 บาทนะ พี่ชีไปเจอ พี่ชีก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาไหม ถามมาในกลุ่ม Family นะคะ ซึ่งทุกคนบอกเหมือนกันหมดว่าเอาใส่เหมือนกัน 3 พี่น้องนะคะ ซึ่งชีชอบนะมันน่ารักดีแต่จริงๆแล้วมันเป็นของ Zara Men นะ ก็คือเป็นของผู้ชายแต่ว่าเท้าชีอะใหญ่มาก คือชีเป็นคนเท้าเบอร์แบบ 39 40อะฉะนั้นก็คือมีไซส์ชีแน่นอน ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น Converse สำหรับผู้หญิงนะคะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยแอบมีประวัตินิดนึงนะ คือต้องซื้อตอนที่ใส่รับน้องปีหนึ่งนะคะ คือเขามีกฎบังคับเลยว่าผู้หญิงจะต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้งเอกเลยนะคะ แสดงว่าคู่นี้นี่อยู่กับชีมาประมาณแบบ 4-5 ปีได้แล้วนะคะ ก็ชอบนะ มันใส่สบายดี แล้วก็แบบปล่อยให้มันเลอะเทอะอย่างนี้ไปแหละ ไม่ต้องซักอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่ามันก็ดูขลังๆดีเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็น Converse อยู่นะคะ แต่ว่าเป็น Converse ทรงอะไรไม่แน่ใจมันเป็นทรงอย่างเงี้ย หลายๆคนถามว่าอ่ะสองแบบเนี้ยจะซื้อยังไงดี ส่วนตัวชีเองแล้วชีชอบแบบนี้มากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นสาวหวานๆหน่อยอาจจะเลือกคู่เมื่อกี้นี้ก็ได้น่าจะเหมาะกว่า รองเท้าหุ้มข้อ Converse นะคะ จะมีสีออกแบบไข่ไก่นะคะกับสีขาวแบบนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์ไปอาจจะเห็นคู่นี้กันไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าชีถ่ายตอนที่ paint เองนะ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนชอบ makeup อยู่แล้ว ชีก็เลยบวกความชอบของเรากับไลฟ์สไตล์ลงเข้าไปด้วยกันนะคะ ก็เลยเนี่ยทาปากใช่ไหมด้วยลิป matte แล้วก็จุ๊บลงไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปจุ๊บของเราทั้งหมดนะคะ ที่เละเทะมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน swatch สีลิปอะค่ะ เหมือนเราจะได้รู้ว่าเราชอบเครื่องสำอางนะ เราก็อยากให้เครื่องสำอางมันอยู่บนรองเท้าของเราด้วยนะคะ ซึ่งทรงเนี้ยชีชอบมากนะคะ อันนี้คือซื้อจากสิงคโปร์นะ ชอบมากๆ สีมันดูขลังดีอะคือสีมันไม่ได้เก่านะ แต่มันเป็นสีจริงๆนะคะ 3 คู่นะคะ ก็จะเป็นรองเท้า Converse หุ้มข้อเหมือนกัน 3 สีนะคะ มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง ซึ่งตอนที่ชีใส่สีเขียวนี่ทุกคนจะทักบ่อยมากว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนเพราะว่า Converse สีเขียวหายากมากนะคะก็พี่ชีฝากซื้อฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกานะ แล้วก็ได้มาไซส์เท่าชีพอดีเป๊ะ คือแบบ happy มากชอบมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินตัวนี้มันจะมีความแตกต่างนิดนึงคือผ้ามันจะไม่เหมือนกับพวกสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำไมนะคะ เพราะอะไรนะ แล้วก็อ่ะอันนี้จะเห็นชัดเลย ชึงตรงหัว ไม่เหมือนกัน อย่างอันเนี้ยหัวสั้น อันเนี้ยหัวมันจะแบบยาวหน่อย ซึ่งส่วนตัวแล้วชีชอบหัวแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับรองเท้า Converse นะคะ เป็น Converse GOM ค่ะ ซื้อที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นล่างสุดนะคะ ตอนนั้นซื้อมาเกือบ 4,000 หรือ 5,000 ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ แต่ราคาสูงมาก แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ชอบในแบรนด์ GOM ขนาดนั้นก็ซื้อ Converse ธรรมดาคุ้มกว่า คือเราซื้อ Converse ได้หลายคู่มาก แทนที่จะมาซื้อไอ้คู่นี้คู่เดียวนะ แต่ว่าชีชอบที่ว่ามันแบบมันน่ารักอะแล้วด้วยความที่สีดำกับสีแดงมันตัดกันแล้วสวยมากนะคะ ชีก็เลยได้คู่นี้มา จะเป็นคู่นี้เลย คู่นี้นี่คือชีใส่บ่อยมากตอนที่ถ่ายรายการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่ามันใส่สบายเดินง่าย แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วก็สวย ใส่กับเสื้อได้หลายแบบเลยนะคะ ก็คือของ New Balance สีมันสวยนะคะ เป็นสีแบบเทาฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นโทนสีที่ชีชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ใครที่ต้องการให้แบบใส่ในระยะยาวเดินแบบเดินต่างประเทศเยอะๆ เดินหลายกิโล New Balance เนี่ยใส่สบายจริงๆนะคะ จากนั้นก็มาถึงรองเท้าคู่ล่าสุดเลยนะคะที่ชีสอยมาก็คืออันนี้นี่เพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Steve Madden นะ ซึ่งมันเป็นรองเท้าที่เป็นลายทหาร ถ้าเกิดว่าใครติดตาม IG Archita Style จะเห็นว่าชีแบบพูดถึงรองเท้าคู่นี้แล้ว คือด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยหลังๆมาเนี่ยชอบลายทหารมาก แล้วก็ทรงสวยมาก คือใส่แล้วดูเท้าไม่ใหญ่ ด้วยความที่ชีเป็นคนเท้าใหญ่ ชีจะไม่ชอบใส่รองเท้าอะไรที่ใส่แล้วดูแบบยิ่งเท้าใหญ่เข้าไปอีกนะ ซึ่งคู่นี้คือตอบโจทย์มาก ใส่แล้วดูเท้าแบบมนๆ น่ารักดี ก็จบไปนะคะ จากนั้นเราจะมาดูฝั่ง Nike กันบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว Nike เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชีชอบ แต่ว่าราคามันค่อนข้างจะสูง จะพูดถึงคู่แรกอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบที่มีส้นข้างๆนะคะ ก็จะเห็นว่าชีใส่บ่อยพอสมควรนะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยชีชอบมากตรงที่ว่าใส่แล้วทำให้ดูรูปเท้าของเราดูเรียวยาวดูสวยนะคะ ชีก็ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันนะคู่นี้แล้วก็ชอบด้วย สังเกตได้เลยนะคะว่าพอไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะเริ่มเหลืองและอันนี้คือข้อเสียของรองเท้าสีขาว อันนี้ก็จะเป็นแบบสีฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ ก็โอเคเหมือนกันแต่จริงๆแล้วคู่นี้เนี่ยเป็นของพี่ชายชีนะ แต่ว่าชีก็เคยหยิบมาใส่บ้างนะคะ ก็เลยหยิบมาพูดถึงให้ฟังกันเนาะ อันนี้จะเป็นรองเท้า Nike Air นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย คือมันใส่แล้วมันดูมีความฮิปฮอป ดูมีความ street เบาๆนะคะ ชีชอบมาก แล้วก็ใส่คู่นี้ที่ไรคือแบบมีคนทักตลอดว่ารองเท้ารุ่นอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งสวยใส่สบายแต่ถอดยากมากๆ ก็จะเป็นรองเท้าแบนหุ้มข้อแบบนี้นะ มันเหมือนแบบหุ้มข้อไม่สุดอะมันจะแบบหุ้มอยู่นิดนึงนะคะ เป็นฮิปสเตอร์ดี เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นหนังกลับด้วยนะคะ ผ่านไปเร็วๆ จากนั้นก็มาต่อกันที่ของ Keds กันบ้างนะคะ ซึ่งรองเท้าของ Keds เนี่ยชีชอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วดูเท้าเล็กละมุนดูเป็นผู้หญิงนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาทำมาตอนมันครบ 100 ปีนะคะ เป็นสีขาวอย่างนี้เลย แต่ว่าที่ชีเห็นนะมันก็ยังมีขายอยู่นะที่สยามสแควร์วันนะคะ มีรองเท้าผ้าใบสวยๆสักคู่หนึ่งก็แนะนำเป็นของ Keds นะคะกับของ Converse เนี่ยสองคู่นี้เลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวหวานหน่อยก็อาจจะดูเป็นของ Keds แต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบแต่งตัวแนวเท่ๆลุคชิคๆหน่อยก็อาจจะเป็นของ Converse ก็ได้นะคะ คู่นี้เนี่ยมันเป็น limited edition นะ ซึ่งชีชอบที่ว่ามันเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวมาตัดกันแบบนี้นะคะ ก็ใส่สบายดีแต่คู่นี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งใส่บ่อย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาใส่อีกเพราะว่ามันน่ารักดีเนาะ จริงๆแล้วรองเท้าเคสอะชีมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นสีดำแล้วก็มีส้นขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะแทรกภาพให้ดูแล้วกันนะคู่นั้นชีก็ชอบเหมือนกันนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมาเหลือ 3 คู่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบแต่ว่าขอมาพูดให้ฟังนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยตกหล่นนะคะ ก็จะเป็นคู่นี้นี่ก็จะเป็นรองเท้าบูทสีแดง สีแบบเบอร์กันดีนะ ซึ่งช่วงนี้ชีติดใส่รองเท้าบูทหุ้มข้อมากไม่รู้ทำไมคือรู้สึกใส่แล้วมันสวยมีความเป็นแบบ American style นะคะก็เลยซื้อมาโอเคค่ะก็จะเหลืออีก2คู่นะคะ คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าทรงออกฟอร์ดนะซึ่งอันนี้เนี่ยชีซื้อมาจากร้านใน IG นะคะร้าน Favorite Shoe ข้างหน้าก็จะเป็นหนังอย่างนี้ชีชอบนะสีสวยดีมันจะเป็นแบบสีขาวแดงนะคะ ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันนะโอเค แล้วก็คู่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นของท็อตนะคะ ซึ่งใส่ดีนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือหนังมันแบบโดนน้ำไม่ได้นะอาจจะต้องแบบถ้าเกิดโดนน้ำเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ชีโดนน้ำไปแล้วก็มันต้องเข้าสปานะก็ต้องใช้มันอย่างถนอมนิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วชีก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ แต่เรียกได้ว่าสะสมมาเรื่อยๆมากกว่า เพราะว่ารองเท้าผ้าใบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็สามารถใส่ได้บ่อยๆด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากดูว่ารองเท้าส้นสูงของชีเนี่ยจะมีคู่ไหนบ้างนะยังไงก็รอชม EP ที่ 3 กันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดดูให้ดูกันค่ะขอให้เพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะสำหรับการได้เห็นรองเท้าผ้าใบในกลุ่มของชีไปแล้วเรียบร้อยยังไงก็ฝากกด subscribe ในช่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ Archita Lifestyle ค่ะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย